สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ห้า นาทีมีคำตอบนะคะ เราจะมาต่อกันในซีรีส์ สาม ตอนเพื่อตอบคำถามว่าตรีเอกานุภาพคืออะไร ซึ่งหัวข้อของวันนี้ก็คือ พระเจ้าพระบุตรคือใคร จากตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้ว่าตรีเอกานุภาพเป็นคำที่ใช้อธิบายว่ามีพระเจ้าองค์เดียวที่มีสามบุคคล คือพระเจ้าพระบิดา พระเจ้าพระบุตร และพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่ไม่ได้หมายความว่าเราเชื่อในพระเจ้าสามองค์ แต่แต่ละพระภาคเป็นพระเจ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังแยกจากกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกัน ซึ่งเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้าพระบิดาไปแล้วจากตอนที่หนึ่งนะคะ แล้วใครคือพระเจ้าพระบุตร พระเจ้าพระบุตรแตกต่างจากพระเจ้าพระบิดา และพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างไร บทบาทของพระเจ้าพระบุตรคืออะไร พระเจ้าพระบุตรคือพระเยซู และพระบิดาทรงเรียกพระเยซูว่าเป็นพระบุตรของพระองค์ มัทธิวบทที่สามข้อ สิบหก สิบเจ็ด กล่าวว่า เมื่อพระองค์ทรงรับบัพติศมาแล้วก็เสด็จขึ้นจากน้ำ และในทันใดนั้นฟ้าก็แหวกออก และพระองค์ทรงเห็นพระวิญญาณของพระเจ้าเสด็จลงมาดุจนกพิราบสถิตบนพระองค์ และนี่แน่มีพระสุรเสียงตรัสจากฟ้าสวรรค์ว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก พระเจ้าพระบุตรไม่ใช่พระเจ้าพระบุตรตามเนื้อหนังของพระบิดา แต่เป็นตัวแทนของพระบิดาเพื่อเรายอห์นบทที่สามข้อสิบหกกล่าวว่า พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าพระบุตรคือพระผู้ช่วยให้รอดของโลก มัทธิวบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบสาม เธอจะให้พระกำเนิดบุตรชาย แล้วจงเรียกนามท่านว่าเยซู เพราะว่าท่านจะทรงช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากบาปของพวกเขา ทั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อจะให้สำเร็จตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งตรัสผ่านทางผู้เผยพระวจนะว่า นี่แน่หญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอล แปลว่าพระเจ้าสถิตกับเรา พระเจ้าพระบุตรเป็นตัวแทนที่พระบิดาใช้เพื่อกอบกู้โลกจากการประณามของความบาป ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อหก พระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา และสองโครินธ์บทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ด พระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาปเพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ พระเจ้าพระบุตรทรงดำเนินชีวิตที่ปราศจากบาปบนแผ่นดินโลก สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และทรงเป็นขึ้นมาใหม่ในอีกสามวัน ลูกาบทที่สิบแปด ข้อ สามสิบสอง ถึง สามสิบสาม กล่าวว่า พระองค์ทรงพาสาวกสิบสองคนไปแล้วตรัสกับพวกเขาว่า นี่แน่พวกเราจะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และทุกสิ่งที่พวกผู้เผยพระวจนะเขียนเรื่องบุตรมนุษย์จะสำเร็จ เพราะว่าบุตรมนุษย์นั้นจะต้องถูกมอบไว้กับคนต่างชาติ และพวกเขาจะเยาะเย้ยท่าน กระทำหยาบคายต่อท่าน ถ่มน้ำลายรดท่าน และฟิลิปปีบทที่สองข้อแปดถึงเก้ากล่าวว่า พระองค์ทรงถ่อมตัวลง ทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งมรณาบนกางเขน เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงยกพระองค์ขึ้นสูงสุด และประทานพระนามเหนือนามทั้งหมดแก่พระองค์พระเจ้าพระบุตรกลายเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ และเป็นบุคคลเดียวจากตรีเอกานุภาพที่มนุษย์ได้เห็น ยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบสี่และข้อสิบเจ็ดถึงสิบแปดพระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเราเราเห็นพระสิริของพระองค์คือพระสิริที่สมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดาบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริงคือว่าเราได้ธรรมบัญญัตินั้นมาทางโมเสสส่วนพระคุณและความจริงมาทางพระเยซูคริสต์ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าเลยแต่พระบุตรองค์เดียวผู้สถิตในพระทรวงของพระบิดาทรงสำแดงพระเจ้าแล้วพระเจ้าพระบุตรทรงดำรงอยู่ในปฐมกาลกับพระบิดาและครอบครองในสวรรค์ตลอดกาลกับพระบิดาเพราะทั้งสองพระองค์เป็นพระเจ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โคโลสีบทที่หนึ่งข้อสิบหกถึงสิบแปดกล่าวว่าเพราะว่าโดยพระองค์ทุกสิ่งได้รับการทรงสร้างขึ้นทั้งสิ่งที่อยู่บนท้องฟ้าและบนแผ่นดินโลกทั้งสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ว่าจะเป็นบัลลังก์แห่งพวกภูตผีหรือพวกภูตผีที่ปกครองหรือพวกภูตผีที่ครอบครองหรือพวกภูตผีที่มีอำนาจทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และเพื่อพระองค์พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนทุกสิ่งและทุกสิ่งถูกยึดเข้าด้วยกันโดยพระองค์พระองค์ทรงเป็นศีรษะของกายคือคริสตจักรพระองค์ทรงเป็นปฐมทรงเป็นผู้แรกที่เป็นขึ้นจากตายเพื่อว่าพระองค์จะทรงเป็นเอกในทุกสิ่งพระเจ้าพระบุตรทรงช่วยทุกคนที่ยอมรับว่าพระองค์เป็นพระเจ้าและเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าโดยสมบูรณ์โรมบทที่สิบข้อเก้ากล่าวว่าคือว่าถ้าท่านจะยอมรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในใจว่าพระเจ้าได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายท่านจะรอดสรุปพระเจ้าพระบุตรคือพระเยซูคริสต์พระเจ้าพระบิดาทรงส่งพระบุตรมาเพื่อช่วยเราให้รอดพ้นจากการพลัดพรากจากพระองค์ชั่วนิรันดร์พระเจ้าพระบุตรทรงเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ที่สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและฟื้นคืนพระชนม์อีกครั้งพระเจ้าพระบุตรดำรงอยู่ในปฐมกาลและครอบครองในสวรรค์ตลอดไปพระเจ้าพระบุตรทรงช่วยทุกคนที่เชื่อในพระองค์ให้รอดจากนรกในครั้งหน้าเราจะมาดูกันว่าพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์คือใครหากมีคำถามหรือมีตรงไหนที่ต้องการการอธิบายเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้หรือจะทักถามในเพจก็ได้นะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าพระเจ้าอวยพรค่ะ